ด้านหน้าของเราก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับผม นี่ครับนะ กระเบื้องที่มันเหลือนะครับผม มันเหลือหลังจากปูทางเท้าเสร็จนะครับ เขาก็จะกองไว้เป็นจุดเป็นจุด แล้วก็จะขนไปที่ทางเท้าที่ทำใหม่นะครับผม นี่นะครับ โครงการทางเท้าในกทม.นะครับผมนะ คืบหน้าไปอย่างเร็วมากนะครับ ฝั่งด้านนั้นเสร็จแล้วนะครับผม เหลืออีกแค่จุดนี้นะครับผมนะ ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็ยังเหลืออีกจุดเดียวนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีโครงการใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โห ตรงนี้มีโครงการใหญ่ด้วยนะ เป็นตึกนะครับผมนะ นี่ครับผม มีป้ายบอกชื่อโครงการอย่างชัดเจนนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสุผู้สุคนนะครับผม ตอนนี้ต้อมก็ยืนอยู่ที่ถนนวิทยุนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแยกวิทยุนะครับ คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาชมทางเท้าใหม่นะครับผมนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ทุกคน ถ้าเดินตรงไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับ โอ้โห ทุกคน กว้างมากนะครับผมนะ มีผู้ว่าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม บริหารจัดการทางเท้าในกทม.นี้สุดยอดมากนะครับผม ฝั่งด้านนั้นก็ทำเสร็จเหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านนั้น นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเต้าไฟฟ้านะครับผม เนี่ย เขาน่าจะเอาออกหรือว่าน่าจะเอาออกนะครับผม ชาวต่างชาติก็มาเดินกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วทุกคน แดดร้อนมาก นี่ครับ โอ้โห ทุกคน สวยงามมากนะครับผมนะ ถนนเส้นนี้ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องที่เหลือนะครับผมนะ ที่เหลือเขาก็จะวางเป็นจุดเป็นจุดนะครับผม โอ้โห ทุกคน ผู้ว่าสุดยอดมากนะครับผมนะ ในการบริหารจัดการ น่าเดินนะครับผม ตอนนี้ ทางเท้าใหม่ ฝั่งด้านนั้นนะครับผมนะ ก็จะมีเสาไฟนะครับ ที่ทางกทม.เอามาติดตั้งไว้นะครับผมนะ เป็นเสาเหล็กสีดำนะครับผม อนาคตต่อไปน่าจะนำสายสื่อสารลงดินนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเขาตัดออกเป็นบางส่วนแล้วนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับผม นี่ครับนะ กระเบื้องที่มันเหลือนะครับผม มันเหลือหลังจากปูทางเท้าเสร็จนะครับ เขาก็จะกองไว้เป็นจุดเป็นจุด แล้วก็จะขนไปที่ทางเท้าที่ทำใหม่นะครับผม หลายๆจุดในกรุงเทพมหานครนะครับผม ที่ทำทางเท้าใหม่นะ นี่นะครับผม นี่ นี่ทุกคน นี่นะครับ โครงการทางเท้าในกทม.นะครับผมนะ คืบหน้าไปอย่างเร็วมากนะครับ ฝั่งด้านนั้นเสร็จแล้วนะครับผม เหลืออีกแค่จุดนี้นะครับผมนะ ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็ยังเหลืออีกจุดเดียวนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีโครงการใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โห ตรงนี้มีโครงการใหญ่ด้วยนะ เป็นตึกนะครับผมนะ นี่ครับผม มีป้ายบอกชื่อโครงการอย่างชัดเจนนะครับผม ก็จะเป็นคอนโดนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับผมนะยังเหลือแค่จุดนี้นะครับผมตรง ข้างคลองแสนแสบนะครับผมนะตอนนั้นก็กำลัง นำทางเท้าเก่าออกอยู่นะครับผมก็จะมีแมคโครจอดอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับผมนะนี่ตรงนี้ก็ ยังเทพื้นคอนกรีตอยู่นะครับผมตรงหน้าโครงการ ตึกตรงนี้นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปที่แยก วิทยุกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ฝั่งนี้เสร็จสมบูรณ์ก็จะมีเสาไฟนะครับผมนี่ครับเป็นเสาไฟสีลำนะครับผมนะ ต่อไปน่าจะเอา เสาไฟแล้วก็สายไฟสายสื่อสารออกนะครับ อนาคตนะครับผม
So ang concept is hindi dapat.
นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทางเท้าในกทมนะครับผมนะก็จะมีสีแตกต่างลายแตกต่างกันนะครับผมแล้วแต่ บางจุดนะครับผมนะบางจุดก็จะเป็นลาย แบบนี้ก็จะมีสีขาวตัดผ่านนะครับผม บางจุดก็จะเป็นลายแบบนี้ทุกคนเห็น FC คอมเมนต์บอกว่า ทางเท้าในกทมนี้ส่วนมากลายจะเหมือน ของทางเท้าญี่ปุ่นนะครับผมแบบเดียวกันเป๊ะนะครับ นี่ถนนวิทยุ ทางเท้าใหม่ ย่านนี้นี่ต่างชาติมาเดินเยอะนะครับผม เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นตึกคอนโดที่ นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ ซื้อได้เช่าไว้นะครับผม โอ้โหตรงนี้ดูกว้างมากครับ นี่ทางเท้ากว้างจริงๆนะครับผมนะ ไม่มีร้านรถเข็นไม่มีแผงขายสินค้านะครับผม นี่เขา เอาใจใส่นะครับผมนะหน่วยงานเทศกิจ นะครับ นี่เสาไฟก็ ตั้งเด่นสง่าสุดๆทุกคนนี่ครับ อนาคตน่าจะไม่เห็นสายไฟฟ้านะครับผม อนาคตต่อไปนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนี้ทางกทมเขาก็อนุรักษ์ไว้นะครับผมนะ ไม่ตัดออกนะ นี่ทุกคนต้นใหญ่มาก โอ้โห ทุกคน ฝาท่อใหม่นะครับ วิทยุ คล้ายๆเป็นคลื่นนะครับผมนะ เป็นคลื่นวิทยุนะครับ นี่ครับ ทำใหม่นะครับผมนี่ สวยมาก แต่ละฝาท่อในย่านต่างๆ ก็จะมีเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับผม นะครับ
แสงสว่าง
ด้านหน้าของเราก็จะเป็นแยกวิทยุนะครับผม ทางกทมเองก็จะทำไปถึงนู่นทุกคนแถว สวนลุมพินีนะครับผมนะ ตรงไปเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นสกายวอล์กนะครับ กาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกาพาทุกคนมาชมทางเท้าถนนวิทยุ ที่กำลังทำใหม่นะครับผมนะ ก็จะเหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการทำคลิปของต้อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ